Yeah. ผู้รุเรียนอ,อะไรแบบเนี่ยของอเอ่อของศูนย์เยาวชนของลุ่มค่ะอ๋อก็คือหลายๆโรงเรียนที่ไปเรียนกับกูอ๋อ